ครับผมสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมครับผมเพชรเทรนเนอร์เพชรกับเทรนเนอร์โอนะครับกับรายการ Better Therapy นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการแก้ตะคริวขึ้นที่น่องกันนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับ โอเคครับผมตะคริวนะครับเกิดขึ้นง่ายมากในช่วงระหว่างน่องนะครับส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นประมาณสองตำแหน่งด้วยกันก็คือตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งน่องตรงนี้นะครับตำแหน่งน่องตรงนี้นะครับเรายืดนะครับเราสามารถยืดอย่างนี้มันก็หายแล้วนะครับแต่อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งเส้นนี้ครับ เส้นข้างของเราเส้นนี้ครับอ่ะเดี๋ยววาดให้ดูนะครับเส้นข้างก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับส่วนใหญ่จะยืดไม่ได้ มัดที่ยืดจะยืดแบบนี้มันก็ยืดไม่ถึงไม่คลายครับคนที่เกิดอาการที่เป็นตะคริวครับเส้นนี้จะตึงและแข็งมากนะครับ จะแข็ง ขั้นแรกในการคลายกล้ามเนื้อที่เป็นตะคริวครับเราควรหา ครีมหรือหาอะไรชนิดที่ร้อนนะครับไม่ใช่ชนิดที่เย็นนะครับถ้าชนิดที่เย็นนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อนั้นแข็งตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับก็วิธีการคลายนะครับเราจะทำการนี่ครับ เขี่ยค่อยๆเขี่ยลายกล้ามเนื้อออกข้างนะครับ ค่อยๆเขี่ยออกข้างนะครับ พยายามไม่ต้องกดหนักมากครับเพราะว่าคนที่เกิดอาการเป็นตะคริวกล้ามเนื้อที่มันแข็งตัวไงครับมันจะเจ็บมากนะครับ ค่อยๆเขี่ยช้าๆนะครับหรือคนที่เป็นตะคริวบ่อยๆนะครับลองทำกันดูได้นะครับ กล้ามเนื้อตรงนี้นะครับจะมีนี่ครับปุ่มกระดูกอยู่ตรงนี้นะครับจะเลยปุ่มกระดูกขึ้นมานะครับปุ่มกระดูกขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมา แล้วก็เขี่ยขึ้นไป ส่วนลายกล้ามเนื้อขึ้นไปครับ จะเจ็บนิดหนึ่ง ค่อยๆเขี่ย หมุนจะคลึงจะเขี่ยขึ้นไปอย่างนี้นะครับวิธีดูก็คือเมื่อกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับจากที่แข็งๆนะครับเกิดการคลายตัวการนิ่มแล้วนะครับ ก็ถือเป็นว่ากล้ามเนื้อมันคลายนะครับอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ ช่วงนี้นะครับเราจะกดช่วงสะโพกด้านข้างนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนี้นะครับเกิดการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะครับเราก็จะไล่ขึ้นไปข้างบนเหมือนกัน ค่อยๆไล่ขึ้นไปตำแหน่งพวก ไอ ที แบน นะครับไล่ขึ้นไปได้หมดเลย การครับค่อยๆคลึงขึ้นไป แล้วเราก็จะมากดจุดกดเจ็บตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวนอนตะแคงข้างมาทางนี้นิดนึงครับ ตะแคงข้างนะครับโดยให้ขานะครับเป็นแบบนี้ อ่ะโอเคนะครับ เราไปอยู่ทางด้านหลังนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็คือนี่นะครับจะเป็นปุ่มกระดูกของสะโพกนะครับตรงจุดกดเจ็บจะอยู่ตรงนี้ครับ จะเจ็บมากนะครับจะเป็นปมแข็งๆอยู่นะครับ ค่อยๆกดลงไปครับและค้างไว้ประมาณนับหนึ่งถึงสิบครับ แล้วก็ค่อยๆคลายเหมือนเดิมครับ เช็คอาการ เช็คอาการ ก็สำหรับด้านข้างนะครับ เราก็จะไล่เหมือนเดิมประมาณนี้ครับ ส่วนต่อไปก็คือด้านหลังของเรา กลับมาที่เดิมแบบนี้ ตำแหน่งนี้นะครับ จะมีจุดกดของเรานะครับ จะอยู่นี่นะครับ ตรงใต้ตำแหน่งกล้ามเนื้อนี่นะครับ กล้ามเนื้อน่องหนึ่ง นะครับ จะมีเลยขึ้นมานี้ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะครับ สองนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ใต้มุมตรงนี้ สามตำแหน่งที่เราต้องกดกันนะครับ ในเรื่องของช่วงตะคริวนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ เราทำการแหวกกล้ามเนื้อของน่องนะครับ จะมีสองมัดแบบนี้ แบบนี้ จะมีสองมัดใช่ไหมครับ เราจะแหวกออกข้างนะครับ ซ้ายขวาออกข้างแบบนี้ แหวกออกซ้ายขวา แหวกซ้ายแหวกขวานะครับ เหมือนกันจะแหวกทีละข้างก็ได้ ผู้นวดนะครับต้องประเมินนะครับว่ากล้ามเนื้อนะครับ มันจะเกิดการอ่อนตัวขึ้นนะครับ มันจะไม่แข็งเหมือนตอนแรกนะครับ เมื่อเรานวดไปสักพักอาจจะเป็น สามถึงห้า นาที ก็แล้วแต่เราต้องทำการประเมินครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะกดค้างไว้นะครับ ตำแหน่ง นิดนึงนะครับ ก็คือ ถ้าใครไม่ถนัดแบบนี้จะเอาเข่ามาลองแบบนี้ก็ได้ครับ ตำแหน่งที่กดนะครับ มันจะอยู่ใต้พอดีนะครับ จะไปเป็นบุ๋มๆลงไปนะครับ จะนิ่มมากและกดค้างไว้เหมือนกันครับ นับหนึ่งถึงสิบครับ ค่อยๆกดลงไปนะครับ ไม่กระแทกกดนะครับ หลังจากนั้นค่อยๆปล่อยออกมาช้าๆ เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน กดค้างไว้ ตำแหน่งนี้จะอยู่ ใต้ก้นพอดีเลยนะครับ ก็เนี่ยครับ พอหลังจากที่เรากดพวกตำแหน่งพวกนี้นะครับ มันจะดูได้ว่ากล้ามเนื้อของเรานั้นจะคลายขึ้นโดยรวมนะครับ ทั้งมัดด้านข้างและก็มัดตรงน่องด้านหลังของเรานั่นเอง ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริคเทคนิคง่ายๆครับผมสำหรับการแก้ตะคริวเบื้องต้น หรือว่าคนที่เป็นตะคริวบ่อยหรือเป็นประจำนะครับ ก็จะมีวิธีการที่เราปฏิบัติไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ สาเหตุการเป็นตะคริวนั้นเกิดจาก อาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ หรือกล้ามเนื้อของเราไม่แข็งแรงนะครับ หรือดื่มน้ำเปล่าน้อยเกินไป ทางนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันสัปดาห์หน้าครับผม ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราชาว Better ด้วยครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่ใช่แค่ความฟิตแต่ชีวิตต้อง Better สวัสดีครับ